ต้นพญากาหลง ตามตำนานเรื่องเล่า อาถรรพ์ต้นพญากาหลงนั้น มีที่มาค่อนข้างที่จะคลุมเครือ ต้นชงโค ต้นเสี้ยว ต้นกาหลง ต้นพญากาหลง คล้ายๆกันนะครับ โดยเฉพาะต้นกาหลงและพญากาหลงนั้นเหมือนกันหมด ต่างกันก็แค่ว่า ต้นกาหลงนั้นลำต้นจะตรง และเติบโตสูงได้ถึง 14-15 เมตร เลยทีเดียว แต่พญากาหลงนั้นจะเป็นทรงพุ่ม ต้นจะสูงใหญ่ประมาณ 5-6 เมตรโดยประมาณ ต้นพญากาหลงที่นิยมเอามาสร้างเครื่องราง ต้องเป็นต้นที่มีนกมาบินเกาะ ไม่ยอมไปไหน เพราะสุดแท้แต่เรื่องใดก็ตาม ท้ายสุดเกาะอยู่ต้นนั้นจนตาย คือตายแล้วตกมาอยู่ใต้ต้นพญากาหลง กลายเป็นซากนกให้เราเห็นนั่นเองครับ ถึงจะเอามาสร้างเครื่องรางชนิดหนึ่งที่เรียกว่าสาริกาลิ้นทองได้ เอาแก่นไม้ต้นพญากาหลงมาแกะเป็นนกสาลิกาคู่ ผูกติดกันไว้ ทำเป็นเครื่องรางเด่นทางด้านเมตตามหานิยม นักร้อง นักแสดง นักพูด พ่อค้าแม่ค้า ผู้ที่ต้องใช้เสียงในการเจรจากับลูกค้า นักธุรกิจทั้งหลาย มีติดตัวไว้ ปังทุกรายนะครับ